Han pasado el control.
ครับ คนเบื้องหลัง อี พี หนึ่งนะฮะ นี่เราจะไปหอมศีลนะครับผมวันนี้ก็สั่นๆหน่อยเนาะไม่มีไม้เลยมานะครับ นี่ก็รู้สึกจะเป็นเคสผมมีทะเลาะกันนะครับ เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม
Han pasado el control.
โวยวายน่าดูโวยวายน่าดูไอ้เหี้ย โวยวายน่าดูไอ้สัสไหนพี่ถ่ายกูไอ้เหี้ย กูยังไม่เห็นเรื่องบ้านของมึงเลยสัส ด่าให้หน่อย
Sí, uno, dos, uno, dos. Atención, les habla la policía. Sigan las instrucciones para pasar el control.
อย่ารีบจัดรีบจัดอย่ารีบจัด
Saquen las manos de los bolsillos y levanten los brazos. Queremos ver los brazos bien altos. Más altos. Así, así. Muy bien. A continuación hay que comprobar cómo suenan esas palmas. Más fuerte,
แน่นคนจะออกทีวีอะไรก็จะไม่อยู่
más fuerte. Así, muy bien. Por último,
โอ้ยดอก
tenemos que oír ruido. Mucho ruido.
คนจะออกทีวีครับอะไรก็จะไม่ อยู่แล้วตอนนี้
Más alto. Perfecto. Han pasado el control.
คนรีบอะคนซิ่งอะ คนรีบอะ อยู่กับรายการคนเบื้องหลังนะฮะ อี พี หนึ่งนะฮะ
Han pasado el control.
เดี๋ยวต้องบอกกูช้าๆดู ไอ้สัตว์ทางเป็นโลเลยไอ้ยี่ ไปดิโอ้โหออกทีวีโอ้โหออกสื่อออกทีวีโอ้โห
Uno, dos, uno, dos. Atención, les habla la policía.
ดู ดูดูอย่ามองมาดูนะฮะคุณผู้ชมดูนะครับ
Instrucciones para pasar el control. Saquen las manos de los bolsillos y levanten los brazos. Queremos ver los brazos bien altos.
เอาละครับเดี๋ยวเราไป พบกันหน้างานเลยนะครับผม
Más alto. Así, así.
โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ
Muy bien. A continuación hay que comprobar cómo suenan esas palmas.
เดี๋ยวตามไป ก่อนเดี๋ยวแม่งไวๆ
Más fuerte, más fuerte.
ไอ้สัตว์นี่ก็เอาใจยากเลยนะไอ้เหี้ย
Así, muy bien. Por último, tenemos que oír ruido.
นะผมก็เลยลองประเมินดูสถานการณ์ว่า จับแล้วมันไม่มีอะไรหักแต่คงจะปวดอะก็ล้มแบบประมาณว่าเอาไหล่ลงอะแต่ผู้ชายอะผมก็เลยบอกว่าพี่ ช่วยรบกวนลุก จากตรงนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ผมจะได้ทำงานสะดวกหน่อย เขาก็เลยลุกให้ แค่นั้นเองถึงได้ได้ความมาว่า ทะเลาะกันเรื่อง
นี่คือบรรยากาศให้สัมภาษณ์นะฮะเราจะตัดเป็นบางตอนนะครับ
ผมก็เลยถามอาการเขาว่า ตอนเนี้ยเจ็บตรงไหนไหมครับ เลยคิดว่าไม่ได้หัก แต่ พอได้ดามแขนอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผม ก็สังหรณ์ใจ ว่าเออก็คือสองผัวเมียทะเลาะกันน่ะผมก็เลยบอก คนผู้ชายที่นอนอยู่ ผมก็เลยเออปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อที่จะนำตัว คนไข้น่ะหัวไหล่ครับ อ่าแต่ทีนี้ลองให้เขายกแขนแล้วเขาก็ยกไม่ เอ่อผมเอาคนไข้ไปส่งโรงพยาบาลแล้วเนี่ยผมได้ถามเบื้องต้นว่า ผมก็เลยได้ถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรครับ
เกิน รู้กินผิดเวลายังไงกันบ้าง
อยากจะฝากไว้แค่นี้ครับ
อ่าวันนี้ทีมงานช่องแปดมาแล้วนะฮะ
ครับผมอย่าใช้ความรุนแรงนะครับ
ไปไม่มาเหรอ
เดี๋ยวเขาสัมภาษณ์อยู่ครับผม
ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาแล้วพี่ครับเข้ามานะ
เข้ามาเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลเมื่อ
มากันเยอะนะฮะ อมรินทร์มานะฮะ
ไหนไหนเขาเขาเขา
คืน
วันนี้ช่องแปดมานะครับ
ก็คือที่ผมมาถึง เขา ผู้หญิงอ่ะเขานอนอยู่ตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวขอตามไปต่อนะครับผม
แต่ผู้ชายนั่งอยู่บนเปล
ตอนนี้ทำให้ให้การสัมภาษณ์ยังพูดอะไรเยอะไม่ได้นะฮะตอนนี้
อ่านอนเล่นโทรศัพท์ใจเย็นตึ๊บเลยไม่มีอะไรขึ้น น่าจะใช่ครับเพราะว่าเขาคงจะอยู่แถวนี้แต่เมื่อคืนที่เขาเดินสุรากันอ่ะเขาเดินเดินมาอยู่สองคน
ฮะ
อยู่สองคนเมีย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชายอีกคนนึง
อ๋อแล้วมีผู้ชายอยู่คนนึง
ครับผมแต่ผู้ชายเขาก็ช่วยเอาหมอนมา หนุนหัวแต่ผัวเขาอ่ะนั่งนอนอยู่บนเปลคือไม่ไม่ได้สนใจอะไรเลยพอผมมาถึงผมก็เลยคิดว่าผมใจคอไม่ดีแล้วแค่คิดในใจนะก็เลยบอกเออพี่รบกวนลุกจะออกจากเปลให้ผมหน่อยผมจะได้ทำงานสะดวกหน่อยครับ
อ๋อแล้วเขาตั้ง
นี่ครับ
ตอนนี้กำลังหาเจ้าของบ้านนะฮะออกไปแล้วนะฮะตอนนี้
เดี๋ยวมาขอสัมภาษณ์หน่อย
ทะเลาะทะเลาะเรื่องอะไรอยู่ เออเขาเข้าใจผิดกันเรื่องอะไร
เดี๋ยวตอนนี้เขาสัมภาษณ์อยู่ด้านในนะฮะเรา เป็นเราเป็นแค่เราจะเอาไปลง YouTube นะฮะ เราไม่อยากให้เห็นหน้านะฮะแต่บางช่วงก็จะเบลอให้อยู่นะครับ บางคนถามทำไมไม่ให้เห็นหน้า เขามีใบนักข่าวแล้วผมไม่มีใบเหี้ยอะไรเลยนะฮะ มันก็ต้องอย่างนี้นะฮะ คือเขาให้ผมมาถ่ายรูปนะฮะเฉยๆไม่ใช่นักข่าวหรอกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่านะฮะ เลยต้องออกมาพูดออกมาพูดข้างนอกก่อนเพราะเขาทำข่าวกันอยู่นะตอนนี้
ไม่ต้องไม่ต้องเห็นหน้าจะถามนิดนึงดีกันแล้วก็คือจบจะได้จบ
โรงพยาบาลแล้วนะ
อยู่อยู่ด้วยกัน
เหรอ
เออเขาก็บอกว่าอยู่ด้วยกันเมื่อกี้นะ
เพราะว่าเจ๊ผู้หญิงเขาอายุเออ ผมถ่ายว่า
ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะตามไปนะฮะ ตอนนี้ผมถือกล้องอีกตัวหนึ่งนะฮะ เพราะรายการกล้องอีกช่องผมจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ
พี่ครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ
ถ้าดีกันแล้วจะได้เราจะได้กลับ แล้วก็เพื่อนไม่อยู่ เพื่อนอยู่ แล้วเพื่อนเราข้างนอก ขณะที่คนแจ้งอยู่ใช่ไหม
นี่คือเขาแจ้งว่าอะไรคะ
เขา โทรมาแจ้งว่าอ่ามีเหตุสองศูนย์ศูนย์จาก ซอยวัดหอมศีล
ตอนนี้ถือถ่ายเครื่องมึงนะฮะ
ครับ แล้วผมก็ได้เดินทางจากปั๊มปตท ธรรมสามสี่มาถึงที่นี่
ค่ะ
ที่เกิดเหตุใช้เวลาประมาณเจ็ดนาที ก็มาถึงก็เขา คนที่แจ้งอ่ะเขาก็เลยแล้วก็ตรงหัวแล้วก็ตรงคิ้ว
ค่ะ
อ่าตรงคิ้วก็มีโดนชกอ่ะก็เขียวปูดเลย ผมก็เลยบอกว่าพี่รบกวนเอ่อลุกออกจากตรงนี้ที่ทะเลาะกันเขาบอกเรื่องขึ้นหลังคาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ทั้งคู่เนี่ยเอ้ยแต่ว่าแฟนเขาได้กินไหมผู้หญิงได้กินไหม
ผู้หญิงคาดว่า
อ๋อรบกวนขอชื่อพี่หน่อยนาย
ครับ
หรือว่าเขามีการทะเลาะอะไรกันไม่เคยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
มีแค่ครั้งเดียว นอนนั้นคือเขาก็นอนร้องไห้แต่ว่าผู้ชายก็ไม่ได้
ผมไม่ได้สอบถามสถานการณ์ อะไรประมาณเนี้ยครับเพราะว่า เป็นเอ่อผมเป็นกู้ภัยอ่ะผมก็มีถึงโรงพยาบาลใช่อันนี้ตอนที่เกิดเหตุ
เอา
แล้วก็จะมีรูปอีกรูปหนึ่งที่ว่าผู้ชายนอนอยู่ในเปลอ่ะ
เอางั้นขอขอหน่อย
โวยวาย
ใช่ครับอยู่ในเปลมาให้หนุนหัว
มีมีในคลิปไหม
ไม่มีไม่ได้เลย เอ่อ
หัวนั่งอยู่นะ
ลุกให้ครับก็โดยที่ไม่พูดอะไรเลย
จริงเหรอ
ครับผม
แล้วก็เดินเข้าไปในห้องห้องห้องเหรอ อ่า
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพี่ก็เอาไปบอกเลย
บอกครับ
เออพี่ตกใจไหม ตอนนั้น
เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย
อืม
อ่าแต่ผมก็เลยถามว่า
แล้วระหว่างทางไปเขาเขาพูดไหมว่าจะเอาเรื่องให้แจ้งความให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือผมไม่ได้ถามเบื้องต้นครับ
ไม่ได้ถามเลย
ครับผม
เออ
แล้วผมก็เลยถาม
อืมนาน
ครับแล้วแล้วงานที่ทะเลาะกัน
เออ
ว่ามันมันคือเรื่องอะไร
แล้วเมื่อกี้มาเจอสภาพเขาผัวเขาบอกเขาดีกันแล้วนะเป็นไงบ้าง
ตอน
ส่วนตัวพี่อ่ะ
ความคิดผม ไม่รู้อ่ะผมบอกไม่ถูกอ่ะ
อืมเตรียมอาหารไว้ยัง
ครับ
นะ ความรู้สึกมาช่วยเขาแล้วเขากลับมาดีกันอีกอะ
ผม โอ้โห อึดอัดอึดอัดเลยอ่ะ
เออคิดไม่ออกโอเค ตอนเขานอนนอนนอนสบายเล่นเกมอยู่เงี้ยนะ
ที่เห็นหัวอยู่ อ่าเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นเลย
อ่าแต่ตอนนั้น
ผมก็เลยบอกว่าเอ้ย
ตอนนั้นพี่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
สถานการณ์ไม่ดีแล้วเออรบกวนลุกออกจากเปลให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
สงสัยจะเส้นตึงนะฮะท่านผู้ชม
อ๋อเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นใครใช่ไหม
อ่า
<laughs>
อ่า
แล้วผมก็เลย
โอ้ยยืดตาดูยืดตา
อ๋
จะได้ทำงาน
ดู
อ
สะดวกขึ้นไง
โอเคขอโทษนะ
ครับผม
เป็นไงรู้สึกวันนี้เก่งน่าดูเลยวันนี้ <laughs> แข็ง
เจ๊หนึ่งไม่เคยเว้ย
แข็งแข็งเหมือนกระดานเลยนะ
วายมองออกแก
<laughs> ตอนนี้ก็สัมภาษณ์อยู่นะฮะเดี๋ยวไปปิดคลิปกันข้างนอกกลางถนนนะฮะ โอเคนะครับถ้าใครก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe นะครับผมเดี๋ยวผมกลับไปทำงานแล้วครับผมสวัสดีครับผม